สวัสดีค่ะหลังจากที่ไม่ได้พากย์เสียงมานานมากเรากลับมาพากย์เสียงแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นออเดอร์ iBoom ล้วนเลยค่ะ คือแบบปังมาก ก็ไม่มีอะไรจะเล่าแล้วนะคะ ก็ขอเล่าในเรื่องของการขับรถเครื่องแล้วกันเนาะ คือเราอะขับรถเครื่องเป็นแล้วนะคะ แต่ว่า เออเรารู้สึกว่าง่ายมากๆ แต่ในส่วนที่เรารู้สึกว่ายากนะคะ ก็คือการสตาร์ทรถค่ะ คือรถเครื่องของเราเนี่ยมันจะมีสตาร์ทมือกับสตาร์ทเท้า ซึ่งสตาร์ทมืออะมันก็จะง่ายใช่ไหม แต่ น้องแบตหมดค่ะ แล้วแบบว่า สตาร์ทมือแบตหมดเนาะ ก็ไม่ได้ไม่ได้เอาไปเปลี่ยนแบตเตื้อก็ ก็เลยแบบว่า ต้องสตาร์ทเท้า ซึ่งสตาร์ทเท้ารถของเราเนี่ยสตาร์ทเท้ายากมาก คือมันไม่ได้ยากแบบอย่างนั้นนะ มันยากแบบเราไม่มีแรงสตาร์ทเฉยๆอืม ซึ่งวันนั้นอะปู่เอารถไปเติมน้ำมันนะคะ แล้วมันก็สตาร์ทง่ายเลยนะ สตาร์ทง่ายแบบว่าครั้งเดียวติดเลย แต่วันนั้นอะดันเราแบบ เอาน้องซ้อนแล้วเราก็ขับใช่ไหมทุกคนแล้วเราจอดแล้วเราไม่ทันได้ทรงตัวรถมันเอียงล้มแบบไม่ได้ลงไม่ได้ลงแบบแรงนะคะ มันล้มแบบล้มเบาๆอ่ะ จากนั้นเราก็ไม่ได้อะไรเราก็เออขับกลับบ้านใช่ไหมจากนั้น พอแบบมาอีกทีหนึ่งอะเราจะสตาร์ทมันสตาร์ทยากเลยทุกคนยากแบบ คือเราแบบ ให้คนอื่นลองสตาร์ทให้มันมันก็ไม่ได้จริงๆมันยากมากนะคะ ก็ ความลับนี้ก็คือเอารถไปลงแล้วสตาร์ทไม่ติดนี่แหละค่ะ แต่ก่อนหน้านั้นมันก็สตาร์ทไม่ค่อยติดแต่เป็นเพราะว่าน้ำมันมันไม่ค่อยมีนะคะ นั่นแหละ ไม่รู้ว่าทุกคนจะเข้าใจไหมอืม แล้วก็ในส่วนของเรื่องต่อไปนะคะ ก็คือเราเนี่ยทำเป็น TikTok ทำแบบทำป้ายขายนะคะ ก็คือ TikTok ที่ทุกคนเห็นลายนามนี้เลยนะ อันนี้ก็คือจะเป็น TikTok สำหรับการทำป้ายของเรานะคะ ก็ใครสนใจสามารถทักมาได้เลยนะคะ ราคา สามสิบ บาทนะ ก็เราก็ทำมาได้เป็นเดือนกว่าแล้วมั้งคะถ้าจำไม่ผิดอ่ะอืมแล้วก็มีลูกค้าทักมาคนแรกที่มาจาก TikTok นะคะ คือคือเราดีใจมากๆเลย คือช่องเนี้ยคนติดตามไม่เยอะนะ คนติดตามก็แค่แบบยี่สิบเจ็ดนะคะ ล่าสุดที่ดูอ่ะยี่สิบเจ็ดแต่ว่าคนกดใจก็คือเจ็ดร้อยกว่าเจ็ดร้อยแบบเจ็ดร้อยหกสิบห้ามั้งถ้าจำไม่ผิดอ่ะอืมแล้วก็ คนดูอะก็คือสองร้อยเกือบสองร้อยขึ้นไปทุกคลิปเลยนะคะ คือคนดูเยอะมากสำหรับเรานะ แต่ว่าคนซื้อไม่ค่อยมีค่ะ ก็คือเพิ่งมีคนแรกเลยก็คือวันศุกร์ที่สิบเจ็ดที่ผ่านมานี่แหละค่ะ ก็คือแบบดีใจมากๆเลยที่แบบว่าได้ขายใน TikTok สักทีนะคะ ก็ นั่นแหละ ลูกค้าสั่งเป็นบัตรสะสมแต้มนะคะ สำหรับออเดอร์นี้เนี่ยเราขออนุญาตใช้กล่องเก่าแล้วนะคะ ลูกค้าก็น่ารักมากๆเลยลูกค้าไม่ได้ซีเรียสนะคะ ปกติเวลาเราใช้กล่องเก่าเนี่ยเราจะขออนุญาตก่อนนะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราก็ใช้กล่องเก่าโดยที่ ไม่ไม่ได้ขอลูกค้าอย่างเงี้ยเพราะคิดว่าลูกค้าไม่ซีเรียสแต่ว่าเออพอไปถึงลูกค้าก็ไม่ได้ซีเรียสจริงๆนะคะ แต่ว่าคนดูเนี่ยแหละค่ะ ซีเรียสแทนบอกว่าแบบเออไม่ควรใช้กล่องเก่าแล้วก็แบบ อืมก็เลยจากนั้นเนี่ยถ้าเราจะใช้เนี่ยเราก็เลยต้องบอกลูกค้าก่อนนะคะ ไม่งั้นก็ส่วนใหญ่เนี่ยจะเห็นแล้วว่าเราใช้ซองเลยเนาะเพราะว่าจะได้จบปัญหาไปเลยนะคะ เพราะกล่องคือแบบมันเป็นต้นทุนซึ่งแพงมากๆนะคะ แบบ มันอาจจะไม่ได้แพงขนาดนั้นหรอกแต่ว่ามันถ้าเทียบกับกำไรที่เราได้อะไรเงี้ย มัน มันก็คือแบบขาดทุนพอดีนะคะ ไหนจะเทปที่เราติดไหนจะสติกเกอร์ที่เราติดไหนจะค่านู่นค่านี่ทำแบบ ให้เราซื้อกล่องเก่ามาบอกเลยว่ามันไม่คุ้มนะคะ ก็ค่าส่งออเดอร์นี้เนี่ย ตอนแรกเราก็คิดว่าจะไม่เกิน สี่สิบ นะตามปกติเนาะเพราะว่าเราเก็บลูกค้ามา สี่สิบ นะถ้าเป็นปลายทางอะ แต่สรุปคือค่าส่ง สี่สิบเก้า เรานี่แบบ อึ้งเลยนะแบบเราเกรงใจลูกค้าไงคือเราไม่อยากเก็บลูกค้าเพิ่มเพราะเราเกรงใจนะคะ แต่ว่า เราก็จำเป็นต้องเก็บจริงๆ เพราะว่าเราขาดทุนไป เก้า บาทเลยนะแบบมันจะดูเอ๊ะแค่เก้าบาทใช่ไหมแต่แบบ สำหรับ สำหรับกำไรแค่เนี้ย มันแบบ ขาดทุนเยอะมากนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะคะ ก็ลูกค้าก็น่ารักเหมือนกันลูกค้าบอกว่าไม่ซีเรียสก็คือแบบน่ารักมากๆเลยก็ อ่าประมาณนี้นะคะ ก็ ขอพากแค่นี้แล้วกันเนาะเพราะว่าไม่มีอะไรให้พากแล้วนะคะ